갑자기 내게
10 อันดับดอกไม้ความหมายดี
กุหลาบสีขาวมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ย้อนกลับไปถึงอารยธรรมโบราณในตำนานเทพเจ้ากรีกดอกกุหลาบเกี่ยวข้องกับเทพีอโฟรไดต์และดอกกุหลาบสีขาวถือเป็นสัญลักษณ์ของความรักบริสุทธิ์ที่เธอมีต่ออโดนิสมีความเชื่อว่าดอกกุหลาบสีขาวบานจากน้ำตาของอโฟรไดต์หลังจากการตายของอโดนิส ทานตะวันเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความมั่นคงรักเดียวใจเดียวและมีในถึงศิลปะที่งดงามถ้าได้รับดอกตะวันเหมือนได้รับสารว่าแม้เธอจะเย่อหยิ่งเพียงไรแต่สักวันฉันจะชนะใจเธอและยังหมายถึง รักของฉันมั่นคงและภักดีต่อเธอเสมอ ดุจดั่งทานตะวันที่ไม่เคยหันมองผู้ใดนอกจากดวงอาทิตย์ เดซี่หมายถึงรักของฉันคือรักบริสุทธิ์ ดอกไม้ขนาดเล็กที่มักถูกซ่อนอยู่ในงานแต่งดอกเดซี่เป็นสัญลักษณ์แทนหัวใจอันบริสุทธิ์ ไฮเดรนเยียหมายถึงขอบคุณที่เข้าใจกันขอบคุณที่ยอมรับกันเสมอมา เพราะดอกไฮเดรนเยียมีความหมายทั้งในเชิงลบและเชิงบวกแต่ความหมายที่แท้จริงของดอกไฮเดรนเยีย หมายถึงหัวใจที่ด้านชาและเพราะแบบนั้นในอีกนี่คือแทนคำขอบคุณจากผู้ที่มีหัวใจด้านชากับประโยคสำคัญที่ว่าขอบคุณที่เข้าใจกัน กุหลาบสีแดงเชื่อกันว่าเป็นดอกไม้ของคิวปิดและอีรอส สื่อถึงความรักความปรารถนาการตกหลุมรักและถือเป็นสิ่งนำโชคด้านความรักให้กับใครก็ตามที่ได้รับ ลิลลี่สีขาวสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์เช่นเดียวกันกับดอกกุหลาบสีขาว นอกจากนั้นดอกลิลลี่สีขาวยังแสดงออกถึงความรักแบบอ่อนหวานจริงใจและเทิดทูนจึงมักถูกใช้แทนประโยคที่ว่าฉันรู้สึกดีที่ได้รู้จักและอยู่ใกล้คุณ
그런 나를 넌
แดนดิไลออนใช้ถึงการบอกเวลาเพราะเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งดอกแดนดิไลออนจะปลิวไปตามลมจึงเป็นการบอกถึงช่วงเวลาในด้านจิตใจเชื่อกันว่าการเป่าเพียงครั้งเดียวเพื่อให้เมล็ดของแดนดิไลออนทั้งหมดหลุดออกจากฐานรองดอกจะทำให้สมหวังได้ แพนซี่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความรักและความคิดถึง ดอกไม้ชนิดนี้เป็นตัวแทนของอารมณ์ที่ลึกซึ้งทำให้ดอกแพนซี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นของขวัญที่เหมาะสำหรับการแสดงความรักที่ไม่อาจลืมเลือน ลาเวนเดอร์หมายถึงการรอคอยอย่างมีความหวังความทรงจำอันงดงามดอกลาเวนเดอร์มักจะสื่อถึงความสงบ และมีการเชื่อมโยงกลิ่นของดอกลาเวนเดอร์เข้ากับความรู้สึกผ่อนคลายอีกด้วย คาร์เนชั่นหมายถึงความรักที่ผลิบานและสวยงามเหมือนดอกคาร์เนชั่นนั่นเองจึงเป็นดอกไม้ที่ใช้บอกรักสารภาพรักและยังหมายถึงการมอบความรักให้คนรักที่เป็นรักเดียวใจเดียวและจริงใจ
오늘은 너에게.